ค่ะ เมื่อเราได้คำตอบของการลบของสองจำนวนแรกแล้วนะคะ เราก็จะนำไปบวกกับจำนวนที่เหลืออยู่นะคะ นั่นก็คือบวก เจ็ดร้อยหกสิบแปด นะคะ เจ็ดร้อยหกสิบแปด บวกกันตามปกติเลยค่ะนักเรียน หลักหน่วย สองบวกแปด เท่ากับ สิบ ใช่ไหมคะ อ่า ถ้าเราบวกกันได้สิบ ทำยังไงคะ ใส่เลขศูนย์แล้วนำหนึ่งขึ้นไปทดไว้ด้านบนนะคะ ต่อไป ในหลักสิบ หนึ่งบวกหก หนึ่งบวกหก เท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่งบวกหกเท่ากับ เจ็ด บวกตัวทดอีกหนึ่งนะคะ เป็น แปด ต่อไปหลักร้อย เจ็ดบวกสอง เจ็ดบวกสองเท่ากับ เก้า นะคะ ต่อไปหลักพัน หลักพัน อ่า ไม่มีตัวบวกด้วยใช่ไหมคะ นักเรียนก็นำหนึ่งเนี่ยลงมาเติมเลยนะคะ ในหลักหมื่นไม่มีตัวบวกเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถดึงกลับมาได้เลยนะคะ อ่า เราก็จะได้คำตอบนะคะ เป็นคำตอบสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะคะ อ่า คำตอบของเราคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นำไปตอบได้เลยนะคะ อ่า ต่อไป เป็นแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียน แบบฝึกหัดที่ สิบห้า ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะคะ แบบฝึกหัดที่ สิบห้า ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อ่า สำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในวันนี้นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
So if you need perfect, I'm not built for you. So if you need perfect, I'm not built for you.